ต่อไปเป็นตัวอย่างการคำนวณเรื่องของการหักเห และการคำนวณเกี่ยวกับเลนส์ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ วัตถุวางห่างจากเลนส์เว้า สิบ เซนติเมตรนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือระยะของวัตถุ S จะเกิดภาพห่างจากกระจก ห้า เซนติเมตร ก็คือ S dash เลนส์เว้านี้มีความยาวโฟกัสเท่าไหร่ ก็คือหาตัวแปร F นั่นเอง นักเรียนใช้สูตรนะคะ เศษหนึ่งส่วน F เท่ากับ หนึ่ง ส่วน S บวกด้วย หนึ่ง ส่วน S dash แทนค่านะคะ หนึ่ง ส่วน S ก็คือ หนึ่ง ส่วน สิบ บวกกับ หนึ่ง ส่วน S dash ก็คือ หนึ่ง ส่วน ห้า คอรนอก็คือ สิบ เนาะ เพราะฉะนั้นนำ สิบ คูณ ทั้ง หนึ่ง ส่วน สิบ ก็ได้ หนึ่ง บวกกับ สิบ คูณด้วย หนึ่ง ส่วน ห้า ก็คือ สอง เราก็จะได้ว่า หนึ่ง ส่วน F จะได้เท่ากับ สาม ส่วน สิบ แต่เราหาโฟกัส นักเรียนก็กลับเศษเป็นส่วนซะนะคะ ก็เป็น สิบ ส่วน สาม ได้โฟกัส สามจุดสาม เซนติเมตร ต่อไปข้อที่สอง เลนส์นูนนะคะ ความยาวโฟกัส ยี่สิบ ก็คือตัวแปร F นะ จะต้องวางห่าง วางวัตถุห่างจากเลนส์เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือหา S จึงจะเกิดภาพเสมือนหัวตั้ง อ่ะ อันนี้ให้ตัวแปรมาน้อย แต่ว่า อ่า ครูมีช้อยมาให้เลือก การที่จะทำให้เกิดภาพเสมือนหัวตั้งขนาดขยายใหญ่กว่าวัตถุนะคะ ตามทฤษฎีนะคะ นักเรียนต้องวางน้อยกว่าความยาวโฟกัสก็คือน้อยกว่า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นช้อยนี้ตอบได้ข้อเดียวก็คือข้อกอไก่ ต่อไปข้อที่สามค่ะ เลนส์เว้าความยาวโฟกัส ห้า เซนติเมตรนะคะ ก็คือตัวแปร F ต้องวางห่างจากเลนส์เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือหา S นะคะ ถึงจะเกิดภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุ สิบ เท่า ก็คือให้กำลังขยายมาเท่ากับ ลบสิบ นักเรียนใช้สูตรลัดในการหาได้เลยนะคะ อ่า สูตรของกำลังขยายเท่ากับความยาวโฟกัสหารด้วย S ลบด้วย F กำลังขยายแทนด้วย ลบสิบ โฟกัสแทนด้วย ห้า ระยะของวัตถุใช้ S ลบด้วยโฟกัสคือ ห้า นักเรียนก็ย้ายข้างค่ะ ย้ายเอา S ลบห้าไปคูณกับ สิบ เป็นลบสิบนะคะ S ลบห้า ย้ายขึ้นมาคูณ เท่ากับด้านขวาก็คือ ห้า เอา สิบ คูณเข้าไป เป็นลบสิบ S ลบลบเป็นบวก เป็นบวก ห้าสิบ เท่ากับ ห้า ย้ายสมการนะคะ เพื่อหาระยะ S ก็เป็นลบสิบ S เท่ากับ ห้า ลบด้วย ห้าสิบ นะคะ ก็คือเท่ากับ สี่สิบ ห้า ลบสี่สิบห้าเนาะ เพราะฉะนั้น S ตรงนี้เท่ากับย้ายลบสิบมาหารได้ สี่จุดห้า เซนติเมตร ตอบข้อกอไก่ ต่อไปตัวอย่างที่สี่ค่ะ แท่งแก้วมีดัชนีหักเหก็คือให้ n มาเท่ากับ หนึ่งจุดห้าห้า ให้หาอัตราเร็วของแสงก็คือหา v โดยกำหนดอัตราเร็วแสงในสูญญากาศมาเท่ากับ สาม คูณ สิบ กำลัง แปด นักเรียนก็ใช้สูตร n เท่ากับ c ส่วน v หา v ใช่ไหมคะ นักเรียนก็สลับเลย หารเอา n มาเป็นตัวหาร แทนค่าค่ะ แทนค่า c ด้วย สาม คูณ สิบ กำลัง แปด n ก็คือ หนึ่งจุด ดัชนีหักเหนะคะ หนึ่งจุดห้าห้า ก็จะได้คำตอบ สาม ตั้งนะคะ หารด้วย หนึ่งจุดห้าห้า นะคะ สาม หารด้วย หนึ่งจุดห้าห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ หนึ่งจุด เก้าสามห้า ก็ปัดขึ้นเป็น หนึ่งจุดเก้าสี่ คูณ สิบ กำลัง แปด หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที